สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ ณ ตอนนี้เวลานี้ ใครคนที่เขาเอาคุณออกจากหัวใจเขาไม่ได้ เขาเป็นใคร คุณเขาอะ คุณอยู่ในหัวใจเขา เขาเอาคุณออกจากหัวใจเขาไม่ได้เลย เขาเป็นใคร คิดอย่างไร รู้สึกอย่างไร จะทำอย่างไรกับคุณ เขาเอาคุณออกจากหัวใจเขาไม่ได้เลย เขาเป็นใคร คิดอย่างไร แล้วเขาจะทำอย่างไรกับคุณ เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาเป็นอย่างไร ใคร เอาคุณออกจากหัวใจไม่ได้ ตัวเขาตอนนี้เขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณ เริ่มต้นใหม่ จบไปแล้ว จบแล้วอยากเริ่มต้นใหม่ คนที่จบไปแล้ว เอาชนะอุปสรรคปัญหา ดูตัวเขาเองเขาจบกับคุณไปแล้ว เขาอยากมาเริ่มต้นใหม่กับคุณ แล้วเขาจะเอาชนะใจคุณน่ะ ตอนเนี้ยเขาจะทำในสิ่งที่ถูกต้องมากกว่าถูกใจคุณธรรมนำทาง นำความยุติธรรมมาให้คุณ นำเรื่องราวดีๆมาให้คุณ รอ เขารอ รอเวลาที่ถูกต้องเหมาะสม แต่ยังนิ่งๆนะ เพราะตอนเนี้ยเขารอ รอคอย รอที่จะเริ่มต้นใหม่ เอาคุณออกจากหัวใจไม่ได้ เฝ้ารอคอยคุณคิดถึงคุณ รอผลลัพธ์ รอคำตอบ รอเวลาที่ถูกต้องเหมาะสม เขายังรอคุณอยู่ในตอนนี้ แล้วก็ยังอยู่ในเขาวงกต เขายังออกจากเขาวงกตไม่ได้ แล้วเขาก็เอาคุณออกจากหัวใจเขาไม่ได้ แล้วเขาก็ทำอะไรไม่ได้ แต่มีทางออกได้นะ ทุกอย่างมีทางออกได้ แต่เพียงแต่ใช้เวลาอยู่ที่ตัวเขาเองจะออกจากเขาวงกตนี้ให้ได้ แล้วมาเริ่มต้นใหม่กับคุณยังรอเวลาที่ถูกต้องเหมาะสม เนี่ยเขาเอาคุณออกจากหัวใจไม่ได้ เขาต้องการสร้างครอบครัวกับคุณ พ่อแม่ลูก เขายังทำอะไรไม่ได้ ยังไม่ได้ดังที่คิดที่ต้องการ เอาคุณออกจากหัวใจไม่ได้ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ อยากสร้างครอบครัวกับคุณ แต่เหมือนเขาตั้งใจ จะเอาชนะอุปสรรคปัญหาเนี่ย ตอนเนี้ยจะทำในสิ่งที่ถูกต้องละ คุณธรรมนำทางใช้เหตุและผลในความรักนี้ รัก รักเหมือนคุณธรรมนำทางอะ เขาเอาคุณออกจากหัวใจไม่ได้ แต่เขาเหมือนจะทำในสิ่งที่ถูกต้องละ ในเรื่องในที่ดีๆอะ เพื่อคุณ ทำทุกอย่างที่ดีๆเพื่อคุณ เพื่อที่จะได้มาเริ่มต้นใหม่กับคุณ เราจะเกิดอะไรขึ้น เพราะตอนเนี้ยพลังงานตัวเขาเองดูทำอะไรไม่ได้ ได้แต่รอ ได้แต่คิดหวังตั้งใจ อยากเริ่มต้นใหม่ อยากสร้างครอบครัวกับคุณ คุณยังอยู่ในหัวใจเขา ทีเดียวไม่พอเนี่ย คิดถึงคุณมาก แต่ทำอะไรไม่ได้ อยากกอดคุณ ให้คุณกอดเขา คิดถึงเวลาที่อยู่ใกล้คุณ มีคุณต้องการสร้างครอบครัวกับคุณ แล้วก็หึงหวงห่วงคุณ ไม่อยากให้คุณมองใคร ไม่อยากให้ใครมามองคุณ ควบคุม ดูเหมือนควบคุมคุณน่ะ กำหัวใจเขาอะ เขาอยากให้คุณมาดูแลควบคุม หึงหวงห่วงเขา ง้อ เขาจะง้อคุณ น่ะ เหมือน เหมือนเขารอ รอเวลาที่จะมาง้อคุณ จะพูดคุยบอกให้คุณรู้ว่าเขาคิดอย่างไรกับคุณ เขาเอาคุณออกจากหัวใจไม่ได้ ให้คุณให้อภัยเขา ยกโทษให้เขา ดีกับเขา เขาจะมาเริ่มต้นใหม่กับคุณ น่ะ อยากพูดอยากบอกให้คุณรู้มากมาย แต่เขาก็นิ่งนะตอนเนี้ย เขาได้แต่คิด รอ รอเวลาที่ถูกต้องเหมาะสม ต่อสู้ โดยที่เขาก็ไม่ยอมแพ้นะ เนี่ย พลังงานมุ่งมั่น แต่ แต่เหมือนรอก่อน เหมือนตั้งสติก่อน คิดก่อนว่าจะทำอย่างไร จะพูดจะคุยกับคุณอย่างไร จะมาง้อกับ มาง้อคุณอย่างไร ดูเศร้าๆนะ หันหลังให้กัน แต่เขาเอา เอาคุณออกจากหัวใจไม่ได้ คุณกับเขาไม่เข้าใจกัน เขาคิดถึงคุณนะ ทีเดียวไม่พอ คุณอยู่ในหัวใจเขาตลอดเวลา ต้องการมีคุณ อยากเริ่มต้นใหม่อ่ะ คู่กับไพ่อยากเริ่มต้นใหม่ ใต้สำรับว่าอย่างไร ต่อสู้ฟันฝ่า เขาจะไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคปัญหา เขาหลงไหลหลงเสน่ห์คุณ เมารัก แต่ทำอะไรไม่ได้นะตอนนี้ เนี่ยเขาอะเอาคุณออกจากหัวใจไม่ได้ แต่ก็ไม่รู้จะทำอย่างไร เมารัก รักมาก รักแล้วก็เมา แล้วก็คิดยังหาทางออกไม่ได้ แต่พลังงานตัวเขาแล้ว อันเนี้ย นี่ก็เอาชนะอุปสรรคปัญหา นี่ก็จะต่อสู้ ไม่ยอมแพ้ แล้วฟันฝ่าอุปสรรคปัญหา เพียงแต่มีพลังงานของการรอ เขารอก่อน แต่ก็ยังอยู่ในเขาวงกต ยังคิดหาทางออกไม่ได้ แต่คู่กับไพ่ที่ดีน่ะ เขาพร้อมที่จะต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคปัญหา เพียงขอเวลาใช้เวลา คุณกับเขาหันหลังให้กันดูนิ่งดูเศร้าๆ ไม่เข้าใจกัน แต่เขาต้องการสร้างครอบครัว ชีวิตที่สดใสสวยงาม นำเรื่องราวดีๆมาให้คุณ เขาต้องการสร้างครอบครัวกับคุณมีกันและกัน ช่วยเหลือกัน ปรับความเข้าใจกัน เขาจะมาง้อคุณ แล้วเรามาดูเขาคิดอย่างไรกับคุณ เขาจะทำอย่างไร ณ ตอนนี้เขาเป็นอย่างไรอยู่ คิดอะไรอยู่ คิดอะไรจะทำอย่างไรต่อไป อยากบอกอะไรคุณ นักช็อป เขาว่าคุณหล่อคนสวย คนมีเสน่ห์ มีคนมาให้รักให้เลือกมากมาย แล้วตัวเขาเองก็เป็นคนหล่อคนสวยนะ มีคนมีทางเลือกมากมาย แต่เขาก็เอาคุณออกจากหัวใจไม่ได้อะ อยากเริ่มต้นใหม่กับคุณ คุณมีเสน่ห์ เขาหลงไหลหลงเสน่ห์คุณ เขารักคุณ เอาคุณออกจากหัวใจไม่ได้ เพราะพลังงานนี้ เขาก็หลงเสน่ห์คุณเร่งด่วน แต่เขาก็ทำอะไรไม่ได้ ต้องการออกจากปัญหา กำลังคิดแก้ไขปัญหา แต่คุณก็อยู่ในหัวใจเขาอะ เนี่ย เขาเอาคุณออกจากหัวใจไม่ได้ แต่ทำอะไรไม่ได้ เร่งด่วน หาทางออกแบบเร่งด่วน จะคิดจะทำอย่างไร นะ เอาคุณออกจากหัวใจไม่ได้ ก็ต้องแก้ไขปัญหา ทำอย่างไรความรักนี้จะสมหวัง มาเริ่มต้นใหม่กับคุณ นะ ความรักนี้ผลิดอกออกผล เจริญเติบโตก้าวไปข้างหน้า เนี่ย เขา เขาเอาคุณออกจากหัวใจไม่ได้ แต่เขาจะพัฒนาความรักกับคุณ นะ เพียงแต่หาทางออกอยู่ ให้ความรักนี้เจริญงอกงาม ผลิดอกออกผล ความรู้สึกเขา เอาชีวิตรอด เนี่ย เขา เขากำลังหาทางออกอยู่นะตอนเนี้ย แต่เขายังทำอะไรไม่ได้นะ เขาได้แต่คิด คิดตอนเนี้ย กำลังเหมือนแก้ไขอุปสรรคปัญหาที่เกิดขึ้น ให้ความรักนี้สมหวัง เหมือนเอาชีวิตรอดจากอุปสรรคที่ขัดขวางเนี่ย เพื่อให้ความรักนี้สมหวังได้ดังที่เขาคิดเขาต้องการ จะทำอย่างไร ซ่อมแซมแก้ไขเนี่ยเขาต้องการซ่อมแซมแก้ไข เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาและซ่อมแซมแก้ไขตัวเขาเองนะตอนเนี้ยเพื่อให้ความรัก งอกงาม เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าแล้วเขาอยากออกเดทกับคุณอยากพูดอยากคุยมาง้อคุณ เหมือนทางออกคือต้องพูดคุยมาออกเดทกับคุณ คุณเจ้าเสน่ห์ หลงไหลหลงเสน่ห์คุณ ความรู้สึกเขา ที่เขาอยากบอกคุณเขาอยากออกเดทกับคุณอยากพัฒนาความรักไปกับคุณเขาต้องการซ่อมแซมแก้ไขอะเพื่อให้ความรักนี้ดีขึ้นชีวิตดีขึ้น เขาพร้อมที่จะซ่อมแซมแก้ไขอุปสรรคปัญหา ส่องมองคุณอยู่ในตอนเนี้ย ติดมือถือมองคุณทางมือทางโทรศัพท์ เฝ้ามองคุณอยากง้อคุณอยากพูดอยากคุยเนี่ยเขาอยากง้อคุณ แบบเร่งด่วน อยากออกเดทกับคุณ ขอเมตตา เขาว่าคุณจะเมตตาขอความเมตตาให้ความรักนี้สมหวังรักด้วยเมตตาเหมือนเขาคิดในทางที่ดีเนี่ยเพื่อทำให้ความรักนี้ ผลิดอกออกผลเจริญรุ่งเรืองงอกงาม อยู่กับคุณไปจนแก่จนเฒ่าไปด้วยกันรักยืนยาว มั่นคงใต้สำรับว่าอย่างไร เคร่งเครียด กำลังคิด จะทำอย่างไร จะจะอยู่กับคุณไปจนแก่จนเฒ่าแต่เขาพร้อมที่จะซ่อมแซมแก้ไขอุปสรรคปัญหา นะ เพื่อหาทางออก ให้ความรักนี้สมหวัง ดูหัวใจเขาความรู้สึกเขาที่มีต่อคุณอะเป็นพลังงานที่ดีๆพร้อมที่จะซ่อมแซมแก้ไขให้ความรักนี้เจริญงอกงามเขากำลังคิดหาทางออกว่าจะทำอย่างไร แล้วเรามาดูความรักเขาเป็นอย่างไร วันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับเขาคนที่เขาเอาคุณออกจากหัวใจเขาไม่ได้ เขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณเขากับคุณจบไปแล้ว รักแต่ไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้เนี่ย เขารักคุณ ขุนแผนกับนางพิมพาลัย หมายเลขเจ็ด เกิดเดือน เม ราศีเมถุนหรือเดือนมิถุนายน ตอนนี้ เขา แต่ทำอะไรไม่ได้นะหลงไหลหลงเสน่ห์ลุ่มหลงห้วงแห่งความรักความเสน่หา เพราะก็ยังทำอะไรไม่ได้ เขาเอาคุณออกจากหัวใจไม่ได้ จบไปแล้วทุกอย่างจบอยากเริ่มต้นใหม่ ความพลัดพรากไกลห่างเสียใจผิดหวังในตอนเนี้ยเพราะพญายมราช ทุกอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ด้วยตัวเขาเองกระทำแล้วถูกพิพากษาเนี่ย ทำให้ทุกข์ผิดหวังเสียใจแล้วเขาเรียนรู้เรื่องราวที่ผ่านมา ให้เขาปรับปรุงแก้ไขตัวเขาต้องการเริ่มต้นชีวิตใหม่ เรื่องราวที่ดีๆให้เกิดขึ้น คุณกับเขาจบไปแล้วนะคุณกับเขาแตกต่างกัน รจนากับสังทอง คุยกันคนละเรื่องคิดคนละแบบคนละอย่างมีความแตกต่าง แต่ก็จะมาเป็นคู่กันได้ปรับความเข้าใจกันได้เพราะเขาต้องการเริ่มต้นใหม่จบจากอุปสรรคปัญหาเนี่ยเมื่อเขาเข้าใจแล้ว เรื่องราวทุกอย่างที่เกิดขึ้นเหมือนเขาถูกพิพากษา ความเข้าใจความเจ็บ เสียใจดูเศร้า แล้วเขาจะทำอย่างไร ที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์เขากำลังทุกข์กับความรักรักคุณเอาคุณออกจากหัวใจไม่ได้ แต่ทำให้เขาเข้าใจนะเพราะเขาเข้าใจสัจธรรม เรียนรู้เข้าใจทั้งทางโลกทางธรรม ตามหลักศาสนาที่เขานับถือเนี่ย ทำให้เขาเข้าใจ รู้ว่าทุกอย่างเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาทุกอย่างไม่เที่ยงแท้แน่นอนความรักคือความทุกข์ทุกข์แล้วเขาเอาคุณออกจากหัวใจไม่ได้แต่ทำให้เขาคิด คิดได้ว่ารัก ให้กันด้วยความจริงใจความซื่อสัตย์มั่นคงรักด้วยเหตุผลด้วยความบริสุทธิ์ใจหยิบยื่นเรื่องราวดีๆให้คนที่รักอ่ะที่เขารักแล้วเขาคุณออกจากหัวใจไม่ได้เขาก็เหมือน จะต้องนำเรื่องราวดีๆหวังดีกับคุณเพื่อให้ความรักนี้สมหวังหรือ ที่ดีๆให้เกิดขึ้นกับคุณน่ะรักด้วยเหตุผลก็จะทำให้เขาไม่ทุกข์มาก เพราะเขาเจ็บ ที่ใดมีรักก็มีทุกข์ เรียกหาคุณพระแม่นางกวัก แต่ดูเหมือนเขามั่นใจแล้วเนี่ยแน่ใจมั่นใจคุณคือคนที่ใช่ที่เขาจะสร้างครอบครัวด้วย เขาจะตัดสินใจด้วยความเด็ดเดี่ยวมั่นคงเพื่อหาทางออก ด้วยความมั่นคงมั่นใจของเขาเองมีทางออกได้อยู่ที่ตัวเขาเอง พระเกศมงคลแต่รักนี้ต้องอยู่ในศีลธรรมอันดีไม่ผิดศีลผิดธรรม พระสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดูแลช่วยเหลือ รักที่ดีที่บริสุทธิ์ใจจริงใจแล้วทำให้สมหวังได้ถึงมีอุปสรรคปัญหา ต้องหยุดอยู่ที่ตัวเขาเองที่เขาเอาคุณออกจากหัวใจไม่ได้เนี่ย ห่วงแห่งความรักตกหลุมรักเทพสุข ต้องการความสุขความสมหวังได้นะ แต่ด้วยตัวเขาเองเนี่ยก็ไพ่พูดถึงเขาด้วยความรู้ความสามารถ สติปัญญาดูเขามีความเฉลียวฉลาดปรับตัวเข้ากับเหตุการณ์สถานการณ์ใช้ไหวพริบปฏิภาณความ ที่ที่ตัวเขาเองปรับตัวเข้ากับคุณเหตุการณ์เอาชนะใจคุณ เหมือนเขารู้จักใช้จิตวิทยาในด้านการต่อรองนะปรับตัวเข้ากับคุณได้การพูด ที่มา ต้องการให้ความรักนี้สมหวัง เพราะใบเนี้ยเพราะใบสรุปเทพสุขห้องแห่งความสุขความสมหวัง ประสบผลสำเร็จ ได้ เขาเอาคุณออกจากหัวใจไม่ได้แล้วเขาก็จะเอาชนะใจคุณให้ได้เรียกหาคุณถ้าคุณเป็นคนที่คุณก็รักเขาเหมือนกันน่ะ เรียกหาเขา รักที่ยังอยู่ด้วยกันไม่ได้แต่ก็รัก แล้วเอาออกจากหัวใจไม่ได้ เพียงแต่ใช้เวลาแล้วก็จะเป็นคู่กันได้ในความแตกต่างความไกลความห่าง จากความ เรียนรู้ นิสัยใจคอกันพัฒนามาเป็นความรักจะทำให้ความรักมั่นคง เรามาดูวันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับเขาหมายเลขเจ็ดหมายเลขสามสิบเอ็ดหมายเลขยี่สิบหมายเลขสามสิบหกหมายเลขยี่สิบเก้าหมายเลขเก้าหมายเลขหกหรือไม่ก็เกิดวันศุกร์ หรือไม่ก็เกิด ราศีเมถุนเนี่ย หรือเกิดเดือนมิถุนายน ใต้สำรับ พระพรหมฤาษี ความสุขความสมหวังได้ เพราะใบนี้พูดถึงเขามีความเป็นผู้รู้สามารถเป็นที่พึ่งให้กับคนอื่น และแก้ไขอุปสรรคปัญหาในชีวิตเขาได้ ทำให้ชีวิตเขาสมหวังได้ด้วยความรักและเขาด้วยความเขาเคยผิดหวังเสียใจกับความรักมาก่อนทำให้เขาใช้เวลา แล้วก็เรียนรู้ พัฒนาความรักถึงแม้จะมีอุปสรรคปัญหาก็ได้รับการช่วยเหลือ ให้ความรักเขาสมหวังเพราะพลังงานตัวเขานำรักที่ดีมาให้คุณแล้วอยู่ที่คุณ ว่าจะทำอย่างไร เพราะเนี่ยรักตอนนี้เขาอยู่ในห้วงแห่งความรักรักคุณรักที่ผ่านมาแล้วปัจจุบันก็รักแต่ยังไม่สามารถอยู่ด้วยกัน เข้าใจกันได้ ด้วยความ แล้วเรามาดูความรักคุณเป็นอย่างไร คุณคิดอย่างไรจะทำอย่างไรเกิดอะไรขึ้น เขากับคุณน่ะจบ เพราะเขาอยู่ในความเสียใจตอนนี้จบผิดหวังเสียใจพลัดพราก เริ่มต้นใหม่ ปรับตัวใหม่เปลี่ยนแปลงใหม่ สัจธรรม คุณเข้าใจชีวิตตอนนี้ที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์คุณก็อยู่ในความทุกข์กับความรักความรักที่พลัดพรากไกลห่าง คุณก็คิดเรื่องความรัก คุณมีเสน่ห์ ดูหล่อดูสวย ดูมีเสน่ห์ อยู่ที่คุณเลือกคุณตัดสินใจ แต่ความรักชีวิตปรับปรุงเปลี่ยนแปลงใหม่ เริ่มต้นใหม่ รักที่ต้องดีกว่าเดิม แล้วคุณมีคนใหม่ก็ต้องดีกว่าคนเก่าคนเดิม พอทุกข์กับความรัก แล้วอย่างไร คู่กัน หรือบางคนบางท่านคุณก็เอาเขาออกจากหัวใจไม่ได้เหมือนกัน เพราะทุกข์อยู่ ต้องการเริ่มต้นใหม่ หรือบางคนบางท่าน คุณมีเสน่ห์ คุณคิด ถ้า ถ้าจะมารักคุณต้อง ต้องเหมือนคุณพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงชอบความท้าทาย กล้าลุยก้าวไปข้างหน้าเนี่ย บุกเบิกก้าวไปข้างหน้า เปลี่ยนแปลงใหม่ เริ่มต้นชีวิตใหม่ แล้วคุณจะพบเจอคู่ที่ดี คุณกับเขาเข้าใจกัน เพราะเขาเนี่ยในความแตกต่างเป็นคู่กันได้ ปรับความเข้าใจกันได้ แล้วคุณก็เหมือนกันเนี่ย มีคนที่ดูแลคุณ มารักคุณ คุณรักเขา จะเกิดขึ้นกับคุณ คุณจะสมหวัง เป็นคนที่เขาเอาคุณออกจากหัวใจไม่ได้กลับมาหาคุณ นำรักที่ดีมาให้คุณ หรือไม่ก็อยู่ที่คุณ แต่เป็นพลังงานของคุณ ความรักของคุณต้องผ่านการเรียนรู้นิสัยใจคอกันก่อน แล้วพัฒนามาเป็นความรักจะมั่นคง แต่ความรักที่เกิดขึ้นกับคุณ คุณรักเขา เขารักคุณ เพราะคุณเข้าใจในความรักเหมือนกันเนี่ย สัจธรรม เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาไม่แน่นอน รักด้วยเหตุผล หยิบยื่นรักดีๆให้คนรัก รักด้วยเมตตา จะ จะทำให้ไม่ทุกข์ เพราะที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ ถ้ายึดติดกับความรักโดยไม่ปล่อยไม่วางอะ รักด้วยเหตุผลจะทำให้มีความสุข คนที่เรารักมีความสุข คุณจะพบรักที่ดี มีความสุข พระ พระขันธกุมาร คุณเก่งนะ พร้อมที่จะเผชิญอุปสรรคปัญหา อ่อนกว่าวัย เก่งกว่าอายุ คุณเป็นคนที่คุณรักใครแล้ว คุณจะทุ่มเทให้กับความรัก จะเอาใจใส่ เอาชนะใจเขาให้ได้ พระเทวฤาษี เนี่ย อันนี้พูดถึงคุณก็เฉลียวฉลาดนะ เมื่อมีความรู้ความสามารถ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณแก้ไขอุปสรรคปัญหาต่างๆได้ รอคอย หรือคุณน่ะ เป็นพลังงานที่ เหมือนใช้เวลากับความรักอะ เรื่องงานเรื่องเงิน ประสบผลสำเร็จสมหวังได้ ออกจากปัญหาได้ ความรักใช้เวลา พระเกศมงคล เขาก็มีพลังงานพระเกศมงคล สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง รักอยู่ในศีลธรรมอันดี ไม่ผิดศีลผิดธรรมอะ ทำให้คุณสมหวัง มีคนที่เรียกหาคุณ พระอภัยมณีกับผีเสื้อสมุทร ความแตกต่าง ความไกล ความห่าง อ้อนวอนร้องขอให้ความรักนี้สมหวัง แล้วคุณจะสมหวังนะ ถ้าคุณเป็นคนที่คุณก็เอาเขาออกจากหัวใจไม่ได้ คนที่จบที่ไกลที่ห่างพลัดพรากจากกัน มีความแตกต่างกัน แล้วคุณจะสมหวัง ใต้สำรับคุณ ทศกัณฐ์ออกรบ รักนี้ต้องใช้ความรอบคอบ ใจเย็นค่อยคิดไขแก้ไข ด้วยความไม่ใจร้อนวู่วาม พร้อมที่จะเผชิญ ด้วยเหตุผล หรือเหมือนไพ่ให้ให้เหมือนจะมาเตือนคุณให้ระวังในความคิดให้รอบคอบอะ เพราะไม่ว่าอย่างไรคุณจะเจอคู่ที่ดีดูแลเอาใจใส่คุณ ห่วงใยคุณ แล้วคุณก็รักเขา แล้วคนที่คุณรักน่ะกลับมาพัฒนาความรักน่ะ เขาก็เอาจากเอาคุณออกจากหัวใจไม่ได้ เขาเอาคุณออกจากหัวใจไม่ได้ ใช้เวลาแล้วคุณจะมีความสุขสมหวัง หยิบยื่นรักดีๆให้กันและกันน่ะ เพราะมีสัจธรรมอ่ะ เขาก็เข้าใจ คุณก็เข้าใจในเหตุผลในความรัก ในความผิดหวังความเสียใจ แล้วกลับมารัก นำรักที่ดีให้กันและกัน พัฒนาความรัก เจริญก้าวหน้าไปข้างหน้ามีความสุขน่ะ ด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดูแลช่วยเหลือ แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายที่เข้ามา หรือที่ด้วยคนอื่นผู้ไม่หวังดีเข้ามาทำให้คุณกับเขาไม่เข้าใจกัน มีอุปสรรคปัญหาเนี่ย ปลอดภัยจากอุปสรรคปัญหา แล้วมีความสุข เพราะ เพราะจะเกิดขึ้นกับคุณและเขาน่ะ คุณน่ะจะพบกับความสุข คนที่ดูแลเอาใจใส่คุณที่ดี คุณรักเขา แล้วพลังงานของเขาก็จะเจอคู่ที่ดี จากไม่เข้าใจกันก็ปรับความเข้าใจกันได้ ในความแตกต่าง ความไกลความห่างอะ กลับมาเป็นคู่กันได้ มีความสุข เพราะเขาก็พบกับความสุข แล้วก็อยู่ที่คุณตัดสินใจ แต่ไพ่บอกว่าอย่าใจร้อนวู่วามบุ่มบาม ค่อยคิดค่อยแก้ไข เพราะที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ แล้วคุณจะสมหวัง แล้วเรามาดูว่า เขาเอาคุณออกจากหัวใจไม่ได้อะ เรามาดูหัวใจเขา ความรักเขาที่มีต่อคุณคิดอย่างไร รู้สึกอย่างไร บันทึกรักที่อยู่ในหัวใจเขา เขาว่าเขาจำวันที่คุณกับเขาพบกันได้ เหมือนเพิ่งเกิดขึ้น เมื่อวานนี้ คุณอยู่ในหัวใจเขา เขาต้องการ ให้คุณช่วยเขา ให้คุณรักเขาด้วยนะ เขารักคุณ เขาบอกว่าเขารักคุณ แต่ตอนนี้ยังไม่ใช่เวลา ยังเขาทำอะไรยังไม่ได้ แต่เขาก็เอาคุณออกจากหัวใจไม่ได้ เขายังรักคุณอยู่ ฉันรักคุณสุดหัวใจ รักคุณเท่าดวงจันทร์ ดวงจันทร์กลับมาหาโลกมนุษย์เนี่ย กลับไปกลับมาเป็นล้านล้านครั้ง ความรักแบบเหมือนเขาเปรียบเทียบเหมือนรักมากๆ รักที่เปรียบเทียบอะไรกับอะไรไม่ได้ แล้วเขาเอาคุณออกจากหัวใจไม่ได้ แล้วเรามาดูว่า กามเทพจะบอกคุณว่าอย่างไร มีคนที่เขาเอาคุณออกจากหัวใจไม่ได้ รักแท้นี่คือความโรแมนติกในชีวิตรักแท้จะยั่งยืนมั่นคง เมื่อคุณมีรักแท้คุณจะพบรักแท้ หรือเป็นพลังงานที่คุณก็เอาเขาออกจากหัวใจไม่ได้ เขาเอาคุณออกจากหัวใจไม่ได้ หรือไม่ถ้าแต่คุณก็จะพบรักที่ดีอ่ะ เขาจะมาเอาชนะใจคุณมอบรักที่ดีให้คุณ เพราะพลังงานคุณที่ดี ได้สำหรับคุณว่าอย่างไร ชีวิตที่ผ่านมา คุณเคยรู้จักกับคนนี้มาก่อน จากอดีตชาติ หรือที่ผ่านมาน่ะ เขาจะกลับมา คนที่เขาเอาคุณออกจากหัวใจไม่ได้ เป็นเนื้อคู่ของคุณ เป็นรักแท้คู่แท้ เกิดขึ้นกับคุณ ค่ะ ขอบคุณการกดติดตาม ซับสไครบ์ ไลค์ แชร์ ขอบคุณที่ผ่านมา และขอบคุณล่วงหน้าด้วยค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ